สำนักถังเลิศภพจบแดนตอนที่หนึ่งร้อยแปด part หนึ่ง ปัง เจ้าวิญญาณผู้ชั่วร้ายที่กำลังดื่มด่ำกับความฝันกลางวันอย่างเต็มที่ถึงกับตกตะลึง คนที่นั่งอยู่ตรงหน้าเขาหัวระเบิดในพริบตา สมองที่นุ่มและเหนียวเหนอะกระจายไปทั่วโต๊ะ แม้แต่น้ำสมองบางส่วนก็กระเด็นมาโดนตัวเขา เขาใช้นิ้วแตะน้ำสมองที่เปื้อนอยู่บนใบหน้า จากนั้นก็ก้มลงลิ้มรสเบาๆ ข้าดื่มมากไปแน่ๆ ทำไมน้ำสมองในฝันถึงรสชาติเหมือนของจริงล่ะ ฮ่าฮ่าอร่อยจริง ข้าฝันอยากกินสมองขณะดื่มเหล้าไม่เลวเลย เอ๊ะ ทำไมรู้สึกหนาวขึ้นมาแบบนี้ มือของเขาที่ถือผลึกน้ำแข็งรูปเพชร ตกลงมาทับลำคอของตัวเอง แล้วเสียงแครกเบาๆก็ดังขึ้น ราชาวิญญาณผู้นี้จบชีวิตตามเพื่อนไปในทันที เนื่องจากเขตแดนแทรกแซงจิตวิญญาณของฮัวยูฮาว พวกเขาจึงไม่รู้สึกถึงคลื่นพลังวิญญาณใดๆตลอดกระบวนการ นั่นจึงทำให้เจ้าวิญญาณผู้กินสมองเข้าใจผิดคิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเพียงความฝัน แต่ความจริงก็คือ นี่ไม่ใช่ฝัน มันคือจุดจบของราชาวิญญาณชั่วร้ายที่ขาดความเชี่ยวชาญด้านพลังวิญญาณ เมื่อเผชิญหน้ากับการสั่นสะเทือนทางจิตวิญญาณที่ได้รับการเสริมพลังจากดวงตาแห่งโชคชะตา อีกคนที่เหลืออยู่ เมาไม่ได้สติในขณะที่เขตแดนน้ำแข็งนิรันดร์ของฮัวยูฮาวกำลังทำงาน คอของเขาถูกก้ามปูน้ำแข็งของจักรพรรดินีน้ำแข็งบดขยี้จนแหลกในทันที ขณะเดียวกันฮัวยูฮาวส่งสัญญาณทางจิตให้หนานชิวชิว เธอจึงปลดปล่อยพลังทำลายล้าง พุ่งตรงมายังห้องในเวลาเพียงไม่กี่อึดใจ ยูห่าวแล้วแม่ข้าล่ะ หนานชิวชิวรีบเดินเข้าไปหาเขาทันที โดยไม่สนใจแม้แต่ศพของเจ้าวิญญาณปีศาจทั้งสองฮัวยูห่าวไม่ตอบอะไร เขาเดินไปยังโต๊ะที่พวกมันนั่งดื่มด้วยกันก่อนหน้านี้ แล้วใช้ขาขวาเคาะพื้นหินเบาๆ เสียงครืนดังขึ้นก่อนที่แผ่นหินจะร้าวและเผยให้เห็นหลุมดำสนิทด้านล่าง มีกระแสลมแผ่วเบาไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง แม่ของคุณอยู่ข้างล่างไปช่วยเธอเถอะ คุณเองก็ต้องรีบด้วยข้าจะรออยู่ด้านนอก พูดจบฮัวหยูห่าวก็หันหลังเดินจากไปทันที หนานชิวชิวไม่สนใจท่าทีเย็นชานั้น เธอกระโจนลงไปในหลุมใต้ดินทันทีโดยไม่ลังเล แม้จะมีกระแสลมเย็นออกมาจากด้านล่าง แต่หนานชิวชิวกลับรู้สึกประหลาดใจ บรรยากาศภายในห้องใต้ดินกลับปลอดโปร่ง อากาศถ่ายเทได้ดี แถมไม่หนาวเย็นเกินไป แม่ เสียงเรียกของเธอดังขึ้นเบาๆในความเงียบ และเพียงชั่วครู่เธอก็เห็นแม่ของตนเองปรากฏตรงหน้า ทว่าสิ่งที่ทำให้เธอเบิกตากว้าง คือภาพที่อยู่ตรงหน้า แม่ของเธอยังมีชีวิตแต่บรรยากาศกลับไม่ใช่อย่างที่เธอจินตนาการไว้เลย ห้องใต้ดินนี้ดีกว่าที่เธอคาดไว้มากนัก เธอเคยนึกว่าแม่คงถูกทรมานอย่างโหดร้าย ทว่าความจริงกลับตรงข้าม ที่นี่สะอาดสดชื่น เฟอร์นิเจอร์ครบครันและสะอาดเรียบร้อย โต๊ะไม้เล็กๆมีผลไม้หลากหลายวางอยู่ พื้นยังมีพรมหนานุ่มรองรับ แม้บรรยากาศจะมีความอึมครึมปนอยู่บ้าง แต่นี่แทบจะเป็นห้องนอนหรูๆเลยก็ว่าได้ แน่นอนว่าเหตุผลที่หนานชิวชิวตกตะลึง เมื่อครู่ที่หนานชิวชิวตกตะลึงไม่ใช่เพราะสภาพแวดล้อมภายในห้องใต้ดิน แต่เป็นเพราะแม่ของเธอ แม้ใบหน้าของหนานชุยซือจะซีดเซียว แต่ดูเหมือนร่างกายจะยังแข็งแรงดี เธอนั่งอยู่ที่โต๊ะกำลังรับประทานผลไม้อย่างเงียบงัน กระทั่งดวงตาหม่นหมองของเธอเหลือบมองเห็นลูกสาวที่กลับมา สิ่งที่ผิดปกติที่สุดคือ แม่ของเธออยู่ในสภาพเปลือยเปล่าโดยสิ้นเชิง ขาขวาถูกล่ามไว้ด้วยโซ่เงินเส้นบาง แม่ เสียงของหนานชิวชิวสั่นเครืออย่างเห็นได้ชัด ผลไม้ในมือของหนานชุยซือร่วงหล่นลงบนโต๊ะ เสียงตุกดังขึ้นเบาๆ ใบหน้าของเธอซีดลงทันตาก่อนจะเรียกลูกสาวกลับด้วยเสียงสั่น ชิวชิว น้ำตาเริ่มเอ่อคลอในดวงตาของหนานชิวชิว เธอรีบวิ่งเข้าไปหาแม่ทันที ก่อนจะก้มลงปล่อยพลังทำลายล้างสีชมพูแดงจากฝ่ามือไปที่โซ่เงินนั้น แต่ทว่าแม้โซ่จะดูบางเบา มันกลับแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ แม้แต่พลังทำลายล้างของเธอก็ไม่อาจสร้างรอยขีดข่วนได้ หนานชุยซือเริ่มสะอื้น เธอรีบเอ่ยเสียงร้อนรน ชิวชิวทำไมพวกเจ้าถึงมาที่นี่หนีไปเร็วถ้าคนคนนั้นกลับมาจะเกิดเรื่องแน่นอน แต่หนานชิวชิวไม่สนใจคำพูดนั้น สายตาของเธอยังคงจับจ้องอยู่ที่โซ่ในมือ แม่ข้ามาช่วยแม่ข้าจะทำลายโซ่นี้ให้ได้แน่นอน ในขณะนั้นเอง พลังวิญญาณของเธอก็เริ่มไหลเวียนรุนแรงขึ้น พลังของหนานชิวชิวเพิ่มขึ้นจนถึงขีดสุด โซ่เงินเปล่งแสงสีแดงอมชมพูออกมาอย่างรุนแรง แต่โซ่นั้นยังคงแน่นหนา ไม่มีทีท่าว่าจะหักแม้แต่น้อย เลือดเริ่มไหลจากมือของเธอ หยดน้ำตาร่วงหล่นลงบนแก้มอย่างเงียบงัน เป็นหยดใหญ่หนักแน่นและเจ็บลึก หวาหา เสียงสะอื้นหลุดจากปากเธอในที่สุด หนานชิวชิวโผล่เข้าสู่อ้อมกอดของแม่ แม่แม่ทนมามากแล้วข้ามาช้าเองแม่ ความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามาในใจของหนานชุยซือ เธอกอดลูกสาวแน่นและถอนหายใจแผ่วเบา ยายเด็กโง่มันไม่ใช่อย่างที่ลูกคิดเลยแม่ไม่ได้เป็นอะไร ถึงหมอนั่นจะทำลายเสื้อผ้าแม่ แต่เขาไม่ได้ทำร้ายแม่เลย อาหนานชิวชิวเงยหน้าขึ้น แววตาขุ่นมัวเต็มไปด้วยคำถาม แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หนานชุยซือดูอึดอัดใจเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆเอ่ยออกมาช้าๆ ข้ารู้จักเขามาหลายปีแล้ว เขาเคยเป็นคนรักของพ่อเจ้ามาตั้งแต่เรายังเด็กกันทั้งคู่ ตอนข้าแต่งงานกับพ่อเจ้าเขาก็กลายเป็นหัวหน้าวิญญาณร้ายด้วยความแค้น เขาเสียความเป็นชายไปตั้งแต่นั้น และหลายวันมานี้เขาไม่ได้แตะต้องข้าเลย แม้แต่คำพูดหยาบคายก็ไม่มี เขาทำแค่ทำลายเสื้อผ้า แต่ทุกวันเขากลับมาดูแลข้าอย่างดีที่สุด พูดตามตรงข้าไม่เคยเกลียดเขาเลย กลับรู้สึกผิดด้วยซ้ำ ถ้าไม่ใช่เพราะข้า เขาคงไม่กลายมาเป็นหัวหน้าวิญญาณร้ายแบบนี้ หนานชิวชิวจ้องมองแม่ของตนด้วยสายตาเต็มไปด้วยความสับสน เธอไม่เคยคาดคิดเลยว่าในอดีตแม่จะต้องเผชิญกับเรื่องราวเช่นนี้ แล้วโซ่พวกนี้ล่ะหงเมิ่งจูถามขึ้นสีหน้าเต็มไปด้วยความกังวล หนานชุยซือหัวเราะอย่างขมขื่น ข้าพยายามทำลายมันแล้ว ก่อนที่เขาจะให้ข้ากินผงทำลายล้างวิญญาณ แต่ไม่ว่าอย่างไรพลังฝึกฝนของข้าก็ยังไม่สามารถทำลายมันได้ ดังนั้น เธอเองก็อย่าฝืนเลย ไปเถอะรีบออกไปก่อนจะสาย ยังไงเขาก็ไม่ฆ่าข้าหรอก แต่เธอต้องปลอดภัยไว้ก่อน เธอหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มขมขื่นอีกครั้ง อ้อใช่เอาเสื้อผ้าให้ข้าด้วยหน่อย ถ้าเขากล้ามาทำลายอีก คราวนี้ข้าจะโขกหัวกับกำแพงตายจริงๆหนานชิวชิวได้สติกลับมา รีบหยิบเสื้อผ้าสำรองจากอุปกรณ์เก็บของวิญญาณ แล้วช่วยแม่ของเธอแต่งตัวทันที แม้โซ่เงินที่มัดขาจะเป็นอุปสรรคบ้าง แต่ในที่สุดก็เรียบร้อย ไปกันเถอะหนานชุยซือกล่าวสีหน้าเริ่มสงบลง แต่หนานชิวชิวกลับส่ายหน้า เธอกอดแม่แน่นแล้วพูดเสียงหนักแน่น ไม่ ข้าจะไม่ไป ข้าหาแม่ด้วยความยากลำบากแค่ไหน แล้วจะปล่อยแม่ไว้ตรงนี้ได้ยังไง ข้าจะช่วยแม่ให้ได้แน่นอน แม้ข้าจะทำไม่ได้ แต่บางทีเพื่อนคนนั้นอาจทำได้ ยูห่าว ยูห่าว รีบลงมาหน่อย โซนี่ไม่ยอมหลุดเลย เสียงร้องเรียกของหนานชิวชิวดังก้อง และในไม่ช้าฮัวอวีหาวก็กลับมาที่ห้องอีกครั้ง โดดลงไปชั้นใต้ดิน หลังจากที่เห็นใบหน้าของหนานชิวชิวแล้ว หลันซือก็พยักหน้าเบาๆ แต่ใบหน้าที่มีเสน่ห์ของหนานชิวชิวกลับแดงระเรื่อขึ้นมาทันที ในเวลานี้เธอก็เข้าใจแล้วว่าทำไมฮัวอวีหาวถึงไม่ตามเธอมาตั้งแต่แรก เขาคงตรวจจับได้ผ่านจิตวิญญาณของเขาว่าแม่ของเธอกำลังเปลือยเปล่าอยู่ ฮัวยูห่าวกล่าวด้วยความเคารพ สวัสดีผู้เฒ่าหนาน หนานชุยซือถอนหายใจเบาๆ คุณจะเสี่ยงชีวิตมาที่นี่ได้ยังไง เมืองหยุนไทเต็มไปด้วยพวกจากจักรวรรดิสุริยันจันทรา แล้วยังมีคนจากโบสถ์โฮลี่โกสอีก มันอันตรายเกินไปรีบออกไปเถอะ โซ่ที่ล่ามข้าอยู่พวกคุณสองคนไม่มีทางทำลายมันได้หรอก ฮัววี่ห่าวยกโซ่ที่หนานชิวชิวพยายามดึงอยู่ขึ้นมาดูเงียบๆ เขามองมันอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นจึงยกมือขวาเช็ดหน้าผากของตนเอง แสงสีเขียวหยกก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขาทันที เมื่อแสงหยกนั้นเปล่งประกายออกมา การเชื่อมโยงระหว่างโซ่กับผนังก็ขาดสะบั้นไปในทันที หนานชุยซือที่ยังพูดไม่จบถึงกับเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง ฮัววี่ห่าวรีบกระตุกโซ่เบาๆ แล้วเดินตรงไปยังแหวนโลหะที่เชื่อมติดกับกำแพง แสงหยกในมือเขาส่องประกายอีกครั้ง ตัดแหวนหลุดออกได้อย่างง่ายดาย จากนั้นเขาก็เก็บโซ่ทั้งหมดเข้าไปในเครื่องมือจิตวิญญาณเก็บของ นี่มันหนานชุยซือตกตะลึงจนพูดไม่ออก เธอเคยพยายามทำลายโซ่นี้ด้วยตัวเอง ใช้พลังของดวงวิญญาณโตหลัวระดับแปดวงแหวน รวมถึงพลังทำลายล้างที่สะสมมาอย่างเต็มที่ แต่เธอก็ยังทำลายมันไม่ได้เลย ทว่าฮัววี่หาวกลับทำได้ภายในไม่กี่วินาที มันช่างเหลือเชื่อ ผู้อาวุโส พลังจิตวิญญาณของท่านถูกจำกัดโดยผงทำลายล้างวิญญาณใช่ไหม กินนี่ก่อนสิฮัววี่เห่ากล่าว พร้อมส่งยาแก้พิษที่เตรียมไว้ให้หนานชุยซือ หนานชิวชิวรีบหยิบยาไปให้แม่ของเธอและป้อนให้ จากนั้นหนานชุยซือก็ตอบสนองได้ทัน เธอพูดด้วยเสียงเบาโดยไม่ถามว่าทำยังไง ไปกันเถอะ การออกจากที่นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับพวกเขา อย่างไรก็ตาม เธอไม่ได้คาดหวังว่ามันจะง่ายขนาดนี้ หนานชิวชิวโน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยเพื่ออุ้มแม่ของเธอ เธอกระโดดขึ้นจากชั้นใต้ดิน ยาถอนพิษต้องใช้เวลาในการออกฤทธิ์ ผงกำจัดวิญญาณนั้นทรงพลังมาก และเป็นไปไม่ได้ที่หนานชุยซือจะฟื้นพลังของเธอกลับคืนมาในระยะเวลาสั้นๆฮัววี่ห่าวก็ตามพวกเขาออกจากห้องใต้ดิน ความลับเบื้องหลังที่เขาสามารถทำลายโซ่เงินได้นั้น ก็คือดาบผู้พิทักษ์แห่งชีวิตของเขา ทองคำแห่งชีวิตสามารถกลืนกินพลังงานชีวิตของวัตถุที่เป็นของแข็งได้ทุกชนิด มันยังสามารถทำลายประตูขนาดใหญ่ของห้องเก็บของใต้ดินในเมืองเรเดียนได้อีกด้วย แม้ว่าโซ่นี้จะแข็งแกร่งแต่มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจหลังจากช่วยหนานชุยสื่อฮัววี่เห่าก็รู้สึกโล่งอกมาก ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดที่จะออกจากเมือง เพราะที่นี่ถูกควบคุมโดยทหารจากจักรวรรดิสุริยันจันทรา นอกจากนี้ยังมีกองทัพวิศวกรวิญญาณระดับราชาอสูรอยู่ด้วย รอบๆด้วยเครื่องมือเฝ้าระวังทางอากาศได้ปกคลุมท้องฟ้าเหนือเมืองหยุนสุริยันอีกครั้งอย่างไม่ต้องสงสัย หลังจากการต่อสู้มาหลายครั้ง ทั้งพลังจิตวิญญาณและพลังจิตวิญญาณของฮัววี่หาวก็หมดลงอย่างมาก วิธีที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือการซ่อนตัว จากนั้นเมื่อมีโอกาสพวกเขาก็สามารถแอบออกจากเมืองได้ เมื่อมีหนานชุยสื่อวิญญาณตัวถ่วงอยู่ด้วย พวกเขามีโอกาสดีที่จะฝ่าล้อมออกไป ตอนนี้เราจะไปไหนกันดี หนานชิวชิวถาม